โอเคครับ กลับมาพบกับผมในเกม Dying Light นะครับเอาจริงๆผมไม่อยากจะเทเกมนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับ ชอบสไตล์การเล่นมันแล้วก็ เออ นั่นแหละ
What do you want?
ต้องการ อะไร
I'm looking for the Saviors.
หากลุ่ม ผู้ช่วยชีวิต
Don't know what you're talking about.
I'm one of Brecken's men from the tower.
ผมเป็นคนแบ็ค เคน
Don't care where you're from. Get your ass out of here or I'll stop being so fucking polite.
ไปซะ ฉันไม่สน
Listen, I know you're smuggling people out of the slums. There's a girl who came through, Jade.
I think you better get the hell out of here.
No, just listen. I cut Rais up, and now his whole goddamn gang is after me. I could use some cooperation here.
You? You're the one who chopped Rais's hand off?
Yeah, and now I have to get to Sector Zero.
What's your name?
Crane.
Well, Crane, you're in for some heartbreak if you think going to Sector Zero will get you off Rais's shit list, but wait here.
อ้าว แล้วเราต้องไปตรงไหนอะ เอาฮะ
I got a guy here who claims he's the one who took Rais's hand off.
เขาให้รออ๋อ
Crane. Yeah, that's what he said.
อ๋อ ไปเช็คว่าเราใช่คนที่ ตัดมือไรซ์จริงหรือเปล่านะครับ
You sure? Oh, okay. Right.
กดผิด อ๋อ เปิดประตูให้แล้วว่ะ
Okay, we'll get you to the other side.
Right, when?
Right now.
What about payment?
What you did to Rais, that's more than enough payment for us.
เฮ้ย
Go to the collapsed tunnel that led to Old Town. Knock at the door that leads to the sewers.
โอเคให้เราไปที่ อุโมงค์ที่ถล่ม
Someone will take good care of you.
Will do. Thanks.
Thanks ขอบคุณ เพื่อน
Nah, man. Thank you.
ไม่ ต้องขอบคุณนายนั่นแหละ ก็ปิดอัดหน้ากันเลยเนาะ โอ้โห <laughs> คือมันไกลอยู่นะ ไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะเนี่ย เออ เอ้ย ขึ้นไงต่อวะเนี่ย เฮ้ย ผมเจอสมุนพรงสมุนไพร อันนั้นก็อุโมงค์ปะ เฮ้ย แล้วอันนั้นพาไปต่อไหน เดี๋ยวผมแวะก่อน ผมแวะก่อน โอ้โหย หน้าพิศวง มีกล่องลับฮะ มีการพลิกล็อก เฮ้ย เจอแล้ว เอ้ย ยัง โอ้ย เรียบร้อยสักที มาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใต้กล่องลับนี้ที่ผมบังเอิญมาเจอ กระเป๋ากับมีด สร้างรายการใหม่ได้ว่ะทุกคน แต่เดี๋ยวเราไปที่ที่เราต้องไปกันก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องอันนี้ โอเคไม่มีท่อว่ะ โอ้เจอละ ที่ปีนมันอยู่ไกลขนาดนี้แล้วผมจะทำไงวะ อย่าบอกนะว่า โอ้ย เชี่ยผมกดกดค้างแบบติดผนังเลยอะ ผมไม่ปล่อยมือนะ ผมไม่ปล่อยมือนะ ไปช้าไปเร็วก็ ก็ไม่ปล่อยมือ เฮ้ย ตัววิ่งเร็ว ตัววิ่งเร็ว ไปแล้วครับ ไปแล้วจ้า เฮ้ย ทำไมหันมาลุมผมล่ะ ไม่ก็รู้อยู่ว่าร้อนแรง ฮอตฮอต ไม่ต้องสนใจได้ไหม ประตูอยู่ไหน ประตูอยู่ไหน ต้องมีประตูสิ ต้องมีประตู ยังไม่ถึงอีกเหรอ เฮ้ยเหนื่อย
At first, Jank was reluctant to even talk to me, but after I mentioned what I did.
โอ้ยทำไมมันหลอนจังวะ จะมีตัวอะไรปะเนี่ย อย่ามีตัวอะไรเลยนะ โอ้ยเข้าทางนี้ใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรให้เช็คอยู่แล้วอะ
Crane?
Yeah, that's me.
Good to meet you. I'm Hazan. I'm going to be helping you change your scenery.
โอเค
So did you take Jade through too?
Who?
She's from here. Dark hair, pretty,
เจดผมสีเข้มสวยแข็งแกร่ง
tough as nails.
Don't know. We don't always ask names.
ปกติเราไม่ถามชื่อนะ โอเค เราจะไปด้วยกันใช่ไหมโอเค งั้นผมจะค่อยๆเดินตามแล้วกัน ปิดไฟฉายนี่ก็ ก็ ก็ ก็ดูหลอนๆนะ แต่ถ้าเปิดไฟฉายผมว่ามันดูโอเคว่ะ จอดทำไมล่ะ มาส่งแค่เนี้ย เดี๋ยวมีของไหม เอ้า แล้วไม่เดินมาตั้งแต่แรกวะ ตาแดงเลยวันนี้
Okay, from here on out, you're on your own. The route is marked.
ต่อจากตรงนี้ไปคุณ ต้อง
I'll stay in touch over radio.
พึ่งพาตัวเองแล้วแหละ
It's been a pleasure, my friend.
เราทำเครื่องหมายไว้ เดี๋ยวติดต่อ
We need to do this one by one, and this man needs to
เราต้องทำเรื่องนี้ทีละคน คนนี้ต้องไปก่อน
Just got here.
แต่แกเพิ่งมาถึงนะ เรามานานหลายชั่วโมงแล้ว
Wait here.
ฉันไม่ใช่ออกกฎ ไม่ได้เป็นคนออกกฎ รอนี่แหละ ไปเลยเหรอ บ่อน้ำพุ ออนเซ็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นก่อนได้ไหม เล็งพิกัดใหม่ก่อน นี่เหรอที่เครื่องหมายมันกำหนด โอ้โห เส้นทางไปนี่มันก็สุดจะเหลือเชื่อเนาะ โอ้ยไปทางไหนต่อวะเนี่ย ซ้ายตัน โอเค น่าจะต้องขึ้นเลยมั้ง มันมีทางขึ้นปะโอ้แล้วเราไปตรงไหนวะ เกาะ เกาะ โอเค ต้อง ต้องไปตรงนั้นให้ได้ใช่ไหม งั้นเราก็ลงมาอีกชั้นหนึ่งดิ ไม่ ลงมาอีกชั้นหนึ่ง เฮ้ย มันไม่เชื่อฟังผมวะ โอเค เดี๋ยวเราขอดูก่อน ไป โอเค มันขึ้นอีกชั้นหนึ่งได้ไหม เออ เออ ก็มาทางนี้นะ ข้ามไปเลย ตกไม่เป็นไร เรามีน้ำ แม่งเอ้ย ตกจริงด้วย โอ้ผมจะขึ้นทางนี้ไม่ได้เหรอ ต้องไปทางนู้นแล้วก็โดดมา แล้วเราจะข้ามไปยังไงวะ เอ้า กลายเป็นว่าผมมาเล่นน้ำแล้วเนี่ย โอเค โอเค ยึดที่เหยียบให้มัน ช่างมืดมน ซ้ายใช่ไหม แล้วก็ลงใช่ไหม
We try to keep the route clear, but there may be some infected here and there.
อาจจะมีคนติด เชื้ออยู่แถวนั้นบ้างนะ
Shouldn't be a problem for you, though.
เราพยายามให้มัน เคลียร์แล้วแต่สำหรับคุณน่าจะไม่ใช่ปัญหาอะไร ผมไม่แคร์ ผมแคร์แค่กล่อง เรียบร้อย ปึ๊บ ปึ๊บ ไม้เบสบอลของดีเลยนะ ขอดูอย่างอื่น เราทิ้งนะ อันนี้ไม้เบสบอลพรีเมียมไหมผมว่าดีกว่าแน่นอนนะ เรา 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 เราทิ้งตัวนี้แล้วกัน เก็บไม้เบสบอลมา โอเค ไหนบอกมีผู้ติดเชื้อนิดหน่อยไงวะ อย่าตกนะเว้ย ได้กระสุนปืนลูกซอง แต่เราไม่มีปืนลูกซอง เฮ้ย skill จุกผมอย่างตึงอ่ะ โอ้ย ตรงนี้ มีพี่บิ๊กปื้มด้วยอ่ะ อุ้ย มันตีกันเองว่ะ เดี๋ยวนะผมขอคิดก่อน เฮ้ย ผมว่าเราพรางตัวไปดีกว่า ขอออกไปฆ่าศพที่อยู่ห่างไกล เนื่องจากเดี๋ยวพี่บิ๊กบึ้มเห็นเรา เร็ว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  ผ่านไฟไปเลยก็แล้วกัน รีบรีบพี่บิ๊กบึ้มจะรู้ รีบ รีบสิอ่าเปิดเองอีกปะเนี่ย โอเค บ๊ายบายนะพี่บึ้ม งงงงอุ้ย โอ้ย โดนอะไรบ้างวะเนี่ย ไม่เงย แม่งเอ้ย จังหวะนี้ผมสับหมดอะเอาย่างอีกเหรอ ผมว่าถ้าเราเก็บมีดไว้น่าจะมีประโยชน์นะ เอา เอ่อ เอาอันนี้ทิ้งไป อะไรไม่รู้เก็บมาก่อน ไม่มีหีบอีกอันหนึ่งว่ะ สะเดาะกุญแจอีกแล้ว เฮ้ยเจอแล้วว่ะ เฮ้ยเคียวผมอยากเก็บมาไว้ก่อนว่ะ มันจะได้คราฟอย่างอื่นได้ถึงของที่ผมมีตอนนี้มันจะโหดมากก็เถอะ ทิ้งท่อน้ำไป skill ยังไม่ได้อัพเลย จากการศัตรูด้วยการโจมตี สามร้อยหกสิบ องศา อันนี้ เอ่อ อ๋อ อาวุธทนขึ้นใช่ไหม อันนี้ทุบพื้นสร้างความเสียหาย อันนี้ถึกขึ้น อืม แล้วทำไมเราไม่ได้ตัวนี้สักทีวะ ระดับพลังเราเท่าไหร่ตอนเนี้ย ระดับแปด อีกอันนึงถึงจะได้ ผมว่าให้อาวุธถึกขึ้นก็ดีนะ เพราะว่าตอนนี้อาวุธเราโหดมาก เอามีหีบอีกอันหนึ่งด้วยวะ ห้องแห่งการรูท อาริกาโตโกไซมัสตา แล้วให้เราไปต่อยังไงโอเค ขึ้นบนห้องเมื่อกี้เป็นห้องรูท ประตูเปิดไม่ได้ โอเค มีพี่ปากเหม็นวะ อุ้ย ลงไปฟาดเลยก็แล้วกัน ไม่ใช่เหรอ อ๋อโอเค เกมนี้มันเกมปลากลัวชัดๆ เลี้ยว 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 อุ้ย อืม เจ็บเลยกู ผมทำอะไรวะเนี่ย เอาแล้วผมจะปล่อยมือทำไมล่ะ อ๋อมันเลี้ยวไปได้เลย โอเคนะ นอกจากตรงนี้เราก็ไปตามท่อใช่ไหม อ่า สู่เมืองใหม่ฮะ ขอเปลี่ยนเป็นอันนี้ไว้ สุดแล้ว ลื่น เพื่อนโทษนะ ฉันไม่มีทางเลือก ไรซ์มัน เอ้า
What?
ไรซ์มันขู่อ่ะ
What did you do?
อะทำอะไรน่ะ โลกนี้มันโหดร้ายน่ะ เอาชิปหายแล้ว เอ้ย เอ้า ผมเปิดประตูไปผมตายนะท่านั้นน่ะ มี อุ้ย ปืน ปืน ไม่เป็นไร เราอยู่ในน้ำ กระสุนมันจะโดน เขาเรียกว่าอะไรวะ แรงดันน้ำนะครับ เออ ก็เจ็บอยู่ดี แต่ แต่ไม่ได้เจ็บเยอะเท่าตอนนั้น เฮ้ย เราต้องหายใจ เราต้องหายใจ น่าจะสุดห้องนี้นะ โอเค มีทางขึ้น ไอ้บ้าเอ้ย มาหลอกกัน อย่าบอกนะว่าเราต้อง ตรงนั้น ตรงไหนล่ะ ออกมาดิ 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 มึงออกมาดิ หา กูเห็นละ กูเห็นละ ออกมา ออกมา มุมนี้กูอยู่ได้จนวันตายอ่ะ คนของไรซ์ ออกมาดิ มึงไม่ออกมากูออกไปนะ มึง เอ ไอ อัจฉริยะเหรอ มึง เอ ไอ อัจฉริยะเหรอฮะ กูรู้นะว่าตรงนี้มี อยู่หลังเพื่อน มึงหันไปไหนเล่า คิดกัน อะไร อะไร อย่ายิงมั่ว อย่ายิงมั่ว จะวิ่งมาหลอย จะวิ่งมาหลอย กระสุนกูเยอะเว้ย ปลดล็อก achievement อะไรสายยิงเหรอ โอ้ว่าจะหัวเน้นๆตัวสุดท้ายแต่คงไม่ต้องแล้ววะ หมดนะ หมดนะ กูขอเก็บกระสุนนะฮะ อะไรกันโตก็สมัสตา เราน่าจะเก็บกระสุนได้หมดแล้วมั้งนะ ทางนั้นก็น่าจะไม่เหลือคนแล้วปะ โอเคกระสุนเต็มฮะ สู้กับซอมบี้ไม่พอต้องมาสู้กับคน ทางนี้ป่ะวะ อ๋อ นี่ไงทางนี้ฮะ สู่ Sector Zero ฮะ ผมว่าคลิปนี้แม่งต้องจบตอนเปิด sector นี่แหละ ประตูนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ ไม่มีตัวอะไรหรอกเนาะ น่าจะพักเฟส ขอบคุณครับ หมดหรือยัง หมดแล้ว มั้ง ไม่รู้
Shit, no.
ชิบหายแล้ว หยิบปืนก่อน
We've got company.
อืม นี่ไงเนื้อหาความรุนแรง กูก็เลยจะติดเหลือง โอ้ เจ็บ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 
About time.
ไม่แปลกใจเลยทำไมกูจะติดเหลือง
Brecken, do you copy? Crane here.
เบรกเกนได้ยินไหมนี่เครน เกิด อะไร
Tell everyone to stay away from the Saviors.
บอกทุกคนให้อยู่ห่าง จากพวกอะไรนะพวกกลุ่ม
Sold me out to Rais. I barely made it out alive.
ช่วยชีวิต มาขายฉันให้ไรซ์
I hope you're okay. Be sure to contact
หวังว่านายจะไม่เป็นไรนะ
Sector Zero. She's the only friendly face you have out there.
อย่าลืมติดต่อทอยตอนไปถึง Sector Zero
Got it, will do.
โอเคเข้าใจ แล้ว
Keep your fingers crossed for me.
ผมเมื่อกี้แทบไม่ได้อ่านซับอะผมต้องระแวงตลอดด้วยว่า อันนี้ไหม ฟังได้เท่าไหร่แปลเท่านั้น แล้วก็เหลือบซับบ้างบางที โอเคกระสุนกลับมาเต็มแล้วฮะ แล้วก็หมดแล้ว เฮ้ยมีป้ายโปสเตอร์ของเจดด้วยนี่ มีเสียงวิทยุด้วย โอเค เราขึ้นไปตรงนู้นใช่ไหม เดี๋ยวนะขอดูก่อนมีของอะไร loot ได้ โอเค ปืนเรามีแล้ว กระสุนปืนไรเฟิล โอเค เต็ม ทุกอย่างเราอัดแน่นอัดเต็มมาจัดหนักจัดเต็มจริงๆเลยคลิปนี้ อิ่มๆเลย มีอีกก็เนี่ย ขอร้องพอได้แล้วไลซ์ จะส่งคนมาตายเลย กดค้างว่ะ เฮ้ย มาว่ะ
Savior's my ass. You bastards are working with Rais. They ain't.
เอ้ย มาแล้วเมืองใหม่ Sector Zero แต่ก็ยังมีซอมบี้ จริงๆผมไม่อยากจะเทเกมนี้นะ ผมบอกไปแล้ว
Jade, it's Crane. Do you copy?
เจดได้ยินไหม เจด
Jade, it's Crane. Can you hear me?
นี่เครน ได้ยินเปล่า
Damn it. All right.
ป่าเอ้ย
It's time for some local talent.
ถึงเวลาสำหรับคนมีพรสวรรค์ละ
This is Crane. Do you copy?
ทรายนี่เครนได้ยินไหม
It's great to hear from you. What can I help you with?
อ่าดีใจให้ ได้
In your neck of the woods now, and I'd love to put our heads together.
อันนี้นะ เออเป็นไงบ้าง
Where can I find you?
อยู่ในถิ่นแล้วไปหาได้ที่ไหน
In the Zero?
อยู่ใน Sector Zero เหรอ
Fantastic.
เยี่ยม
Have you seen a pair of towers, one taller than the other?
เห็น หอคอยหนึ่งไหมสูงกว่าอันอื่นน่ะ
Scaffolding around them? We call that our loft.
มีนั่งร้าน รอบๆเรียกว่ารังนกพิราบ
Head that way.
มุ่งหน้าไป รอรออยู่ อุ้ยแหลกเลย เมืองใหม่คือมันโหลดเยอะมากอะ
Doctor Camden, do you copy? Crane here. Camden, can you hear me?
แคมเดน ได้ยินไหมนี่เครน
Yes, yes, I hear you. What's going on?
เกิดอะไรขึ้นเครน
I'm in Sector Zero. Is Jade with you?
ผมอยู่ใน Sector Zero เจดอยู่ไหม เจดยังไม่ได้ติดต่อฉัน ถึงแม้ว่าเธอจะมาที่นี่ก็เถอะ เธอต้องปิดตัวตนตัวเองไว้ อ๋อ ฉันต้อง ปิดตัวตนของฉันไว้ไม่ออกไปไหน
You okay?
ฉันติดในห้องแลบแต่ปลอดภัย จะมาหาเหรอ
Not yet, Doctor. First I have to find Jade and recover Zero's research.
ยังอ่ะผมต้องหาเจดแล้วก็กู้ศูนย์วิจัยเซเล
I'll sit tight then.
โอเค เดี๋ยวฉันจะอยู่นิ่งๆแล้วกัน
Be careful out there, Crane.
ระวังตัวข้างนอก เอ้ย เมืองใหม่ฮะ แต่ว่าซอมบี้ยังคงเหมือนเดิม โอเค เกมนี้คือผมบอกไปแล้วนะครับว่าผมไม่ได้อยากจะเทนะครับ มันเป็นเกม มีเครื่องบินด้วยเหรอ มันเป็นเกมที่ผมชอบมากๆ รักมากๆ แต่เนื่องจากว่าเนื้อหาของเกมที่มันค่อนข้างที่จะ เรียกได้ว่า เอ่อ รุนแรง สิบแปด บวกพอตัว เนื่องจากมีการสับคอฟันคอยิงปืนนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็มีเลือดพุ่งเลือดกระจุยอะไรเงี้ย มันก็ ผมก็คงต้องเลี่ยงในการแบบ เออ เวลาผมทำคลิปจะเห็นว่าผมไม่ค่อยสู้กับซอมบี้นะ ยกเว้นว่ามีแบบ เออ เป็น main mission ไว้ให้เราทำนะ อันนั้นผมถึงจะทำ ผมพยายามเลี่ยงสุดๆละ เพราะงั้นก็ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิป Dying Light ต่อเนื่องกันบ่อยๆนะครับ อาจจะแบบ ลงแล้วก็เว้นบ้างนะ อะไรแบบเนี้ย ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน บะ บะ เฮ้ย มีตัวปีนเหรอ ตัวปีนมันจะปีนขึ้นมาได้ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง